ให้ทุกจังหวะชีวิตไม่หลุดเทรนด์กับเพลงรอสายใหม่ๆจากศิลปินลูกทุ่ง
ใจใสใสใสถึงเป็นพันนี้ หากล่วงเลยนานปีใจคงละลา ร้อนรุ่มร้อนใจ จะทำไง ร้อนรุ่มหัวใจ ทำไงดี
พี่พี่ พี่ เมื่อไหร่เราจะได้กินของดีๆสักทีอะ
ก็เมื่อไหร่อะ ที่เขาเลิกอุดหนุนแผ่นผีVCD เถื่อนอะ เราก็จะได้กินของดีๆกันแล้ว ทนไปก่อนนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเอาอะไรกิน ถ้าไม่อยากให้พวกเราอดอยากอย่างเงี้ย เลิกอุดหนุนแผ่นผีซีดีเถื่อนนะครับ
เพื่อชีวิตที่ดีขึ้นของศิลปิน เลิกซื้อแผ่นผี VCD เถื่อนนะครับ
การไร้แผ่นเป็นการละเมิดลิขสิทธิ์มีโทษทางกฎหมายทั้งจำทั้ง